ในระหว่างที่ทำคีโมบำบัดอยู่เนี่ยสามารถที่จะทานคลอโรฟิลล์ได้หรือเปล่า อันนี้ถ้าเป็นคลอโรฟิลล์ที่เป็นเกรดที่บริสุทธิ์นะคะ ที่ปลอดภัยกับร่างกายก็สามารถที่จะทานได้ คลอโรฟิลล์เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติเป็นคล้ายๆโครงสร้างของเม็ดเลือดแดงอะค่ะ ซึ่งเวลาเราทานคลอโรฟิลล์ในคนปกติจะรู้สึกว่า สดชื่นเนาะ แล้วเขาก็ไปช่วยซับพิษด้วย ในคนที่กำลังอยู่ในระหว่างการทำคีโม หรือว่าการฉายแสงเนี่ย ก็จะมีอาการเพลียแล้วก็เหนื่อย การทานคลอโรฟิลล์เนี่ยก็จะมีข้อดีอย่างที่เนกกล่าวไป แต่บางครั้งจะบอกแบบนี้นะคะว่าคลอโรฟิลล์เขาไม่เพียงแต่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นเนาะ แต่คุณสมบัติของเขาเนี่ยยังไปเขาเรียกว่าขจัดพิษออกด้วยค่ะ ขจัดพิษที่ตับ ขจัดพิษที่สะสมอยู่ตามหลอดเลือด ช่วยดีท็อกพิษที่เลือด ดีท็อกพิษที่ตับ แล้วก็ลำไส้เนาะ ทีนี้ในกระบวนการการดีท็อกตัวเนี้ย มันก็มีทั้งข้อดีกับร่างกายทำให้เรารู้สึกสดชื่น กับอีกแบบหนึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมพิษมันเยอะมากเกินไปเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทานเนี่ยนะคะ เราจะต้องดูสภาพร่างกายของเราด้วยเนาะ ถ้ามันมากเกินมันดึงพิษมาก เราก็อาจจะรู้สึกไม่สบายตัวเหมือนตัวรุมๆ เพราะว่าพิษมันถูกเอาออกมาแล้วเม็ดเลือดขาวมันจะต้องไปเก็บกินพิษอะค่ะ ซึ่งมันมีงานวิจัยแล้วก็มีรายงานนะคะ พบว่าคนที่ทำเคมีบำบัดฉายแสงเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเม็ดเลือดขาวก็คือเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะอ่อนแอลง แล้วก็ลดปริมาณลงเนาะ เวลาที่เม็ดเลือดขาวอ่อนแอและมีปริมาณน้อย เมื่อเกิดการติดเชื้อร่างกายก็จะถูกเชื้อโจมตีได้ง่ายค่ะ แล้วเวลาที่มีการใช้เคมีหรือยาเยอะๆ ร่างกายก็จะเกิดภาวะดื้อยา ภาวะดื้อยาคือภาวะที่ยารักษาแล้วไม่ได้ผลนะคะ แต่ว่าการใช้เบต้ากลูแคนร่วมไปกับการรักษาเนี่ยมันจะทำให้ผลการรักษาเนี่ยได้ผล แล้วก็ป้องกันภาวะที่ภูมิคุ้มกันจะอ่อนแอ แล้วก็เกิดการมีปัญหาเนาะ แล้วก็ช่วยลดภาวะการอักเสบ ลดการอ่อนเพลีย แล้วก็ลดผลข้างเคียงของยาคีโมได้อย่างดีเลยนะคะ